สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมา ทำกับข้าวไปวัดกันนะคะ ก็มีหลายเมนูนะคะเพื่อนๆมีต้มยำกุ้งแล้วก็ คอหมูย่าง ลาบน้ำตกนะคะ แล้วก็มี ขาหมูต้มโค้กนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะ มีเค้กอีกอันนึงนะคะ วันนี้ยายนิดทำหลายเมนูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า จะทำไปทำบุญงานวันจะว่าเรียกงานวันเกิดก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะคะ หลายวันแล้วนะคะ เป็นวันเกิดของ พี่คมคายนะคะ พี่คมคายก็คือเป็นมี YouTube เป็นช่อง YouTube นะคะ คมคายCulture Adventure นะคะ พี่คมคายก็คือคนที่เป็น ผู้มีอุปถัมภ์นะเขาเรียกผู้อุปถัมภ์ยายนิดนะคะ พาไปเก็บเห็ดพาไปเก็บโน่นเก็บนี่นะคะยายนิดก็จะมีอยู่2คนนะคะ ที่พายายนิดไปนะคะ ก็มีพี่แดงอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็พี่แดงตอนนี้ไปเมืองไทยนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ พี่แดงนะคะ คิดถึงนะจ๊ะ มาดูกันค่ะ ต้มยำกุ้งมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องต้มยำกุ้ง มีกุ้งนะคะ กุ้งแล้วก็ ข่าตะไคร้อันนี้คือขิงนะคะ แล้วก็หัวหอม เห็ดนะคะ เห็ดสองอย่างนะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดเก็บจาก ในกระถางของยายนิดเลยนะคะ แล้วก็จะมี พริกเกลือนะคะ แล้วก็มีนมจืดนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็เครื่องต้มยำนะคะ ส่วนเมนูนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะคะ นี่เป็นคอหมูย่างนะคะย่างไว้เมื่อแล้วเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ อันนี้ คือ ขาหมูนะคะ ขาหมูต้มโค้กนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็ ผักก็แยกออกไปต่างหากนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเย็นนี้ก็ทำอีกเป็นหนึ่งคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็จะทำไปวัดด้วยนะคะ ก็จะหั่นไปวัดด้วยนะคะ มันสุกแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆชิมแล้วนะคะ มาทำกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงลงในนี้นะคะเพื่อนๆใส่เลยลงไปมากนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ ขิงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เครื่องเทศนะคะ เครื่องเทศทุกอย่าง ใส่ลงไปเลยนะคะ หัวหอมนะคะ เดี๋ยวมันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่เครื่อง ต้มยำลงไปนะคะใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศดิบนะคะอันนี้คือจากสวนยายนิดนะคะ เราจะใส่มะเขือเทศดิบลงไปก่อนนะ ส่วนมะเขือเทศสุกก็ไว้ใส่ตอนที่เราจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนเพราะว่ามันจะ เปื่อยจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ นี่ไว้โรยหน้านะคะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ทีนี้เย็นนี้ก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะเพื่อน ใส่เห็ดนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่กุ้งทีหลังกุ้งสุกง่ายนะคะเพื่อน เดือดอีกทีก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ นี่คือกุ้งนะคะเดี๋ยวเราใส่กุ้งลงไปนะคะเพื่อน กุ้ง1 กิโลนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดนะคะทีนี้จะไม่คนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะปรุงรสนะคะ จะใส่พริกน้ำพริกเผาลงไปนะคะเพื่อน เพื่อความสวยงามนะคะก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะจ๊ะ น้ำพริกเผาคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปยาวนะคะเพราะว่าอาหารหลายอย่างนะคะเพื่อน ทีนี้ จะทำแบบรวมกันไปเลยไม่ต้องทำหลายคลิปนะคะ อันนี้คือน้ำพริกเผาใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วนะจ๊ะ น้ำพริกเผาแล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย ก็จะใส่รวมลงไปเลยนะคะเพราะกุ้งมันสุกง่ายถ้าสุกเกินไปมันก็จะเหี่ยวนะคะเพื่อน ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศใบมะกรูดเราใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อน คือต้มยำกุ้งนะคะ จะทำแบบน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวเดือดอีกทีเจนนี่ใส่นมลงไปนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ด้วย พริกขี้หนูนะคะ รับรองกินหม้อนี้แล้วนะคะจี๊ดจ๊าดซิดซัดแน่นอน ความเผ็ดร้อน แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะเพื่อน เดี๋ยวนี้ก็จะเติม อันนี้คือนมข้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ นมจืด คือจะทำเป็นน้ำข้นไงคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อความอร่อย น้ำข้นนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน เผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้ชิมดูก่อนนะ โอ้โห แม่เจ้า ทำไมอร่อยอย่างนี้นะคะ ความเปรี้ยวความอะไรได้หมดแล้วนะคะ จี๊ดจ๊าดซิดซัดมากเลยนะคะ เหมือนวัยรุ่นทำนะคะเพื่อนๆ เสร็จไปแล้วหนึ่งหม้อนะคะเพื่อนๆ แซ่บมากนะคะเพื่อน อ่ะ เสร็จไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาทำเมนูอันอื่นต่อนะคะเพื่อน แซ่บมากแม่เจ้า คราวนี้ก็จะเป็นเมนู ลาบน้ำตกนะคะ คอหมูย่างลาบน้ำตกนะคะทีนี้ก็จะมาอุ่นก่อนนะคะเพื่อน ใส่หนังหมูด้วยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ทีนี้จะทำการอุ่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงเครื่องกันเนาะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงนะคะ ปรุงลาบน้ำตกกันนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะใส่มะนาวลงไปเลยนะคะ จะไม่ใส่หมดนะ เอาผงปรุงรสก่อน ผงปรุงรสนะคะ ใส่ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ 1ช้อนชานะจ๊ะ ถ้าไม่รสชาติไม่ถูกใจยังไงก็ค่อย ชิมดูก่อน แล้วก็ อันนี้พริกนะคะ พริกนี่3-4ช้อนชาก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน ข้าวคั่วนะคะ ชอบแบบไหนก็ปรุงเอาเลยตามสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทุกคน กินรสชาติที่มันไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบหวานชอบอะไรก็ว่าไปนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลานะคะ วันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะจ๊ะ ทำกับข้าวยังนี้ไม่ ใส่ปลาร้าแล้วก็เป็นพวกอย่างนี้นะคะปลาร้าเอาไว้ใส่ส้มตำอย่างเดียวนะจ๊ะ มันแพงมันหายาก แล้วก็ ตะไคร้นะคะเพื่อนๆ หัวหอมแดงนะคะแล้วก็สะระแหน่นะคะแล้วก็หอมต้นหอมนะคะเพื่อน ใส่ลงไปหมดเลย เดี๋ยวก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะอาหารถวายเพลวันนี้นะคะ ก็มีเมนูนะคะอันนี้คือเค้กนะคะเค้กที่ทำ วันเกิดให้กับพี่คมคายนะคะเพื่อนแต่ว่าผ่านมาแล้วนะคะแต่ว่าเราจะทำไปถวายเพลนะคะเป็นเค้กฝอยทองแล้วก็ลูก ภาษานี่ยายนี่จำไม่ได้นะคะคือบ้านเราคือเป็นลูกเค้กทงเทงนะคะเป็นลูกทงเทงอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อน เพอร์ซินยานนทิงนะคะยายนี่จำไม่ได้นะคะชื่อมันยากนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ขาหมูนะคะขาหมูต้มโค้กนะคะแล้วก็ผักกาดดองนะคะเพื่อนไข่ต้มนะคะ ขาหมูนี่คือไม่ใช่ว่ามีแต่มันนะคะเพื่อนอันนั้นมันอยู่ข้างใต้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเจนนี่จะ เดี๋ยวเจนนี่จะเอาตักขึ้นมาให้ดูนะคะ เป็นเนื้อแดงนะคะเพื่อน เห็นไหมเนื้อแดงทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดราม่าว่าทำไปถวายพระแล้วมีแต่มันนะคะไม่ใช่นะคะเป็นเนื้อแดงแต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆเพื่อความสวยงามนะคะแต่นี่ดูนะคะ เป็นเนื้อแดงนะคะเพื่อนๆเนื้อเป็นสีแดงนะจ๊ะ ดูนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนก็นึกถึงสุขภาพนะคะของพระอาจารย์เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นเนื้อแดงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็น คอหมูย่างน้ำตกลาบน้ำตกคอหมูย่างนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อน ทีนี้ก็ตื่นตั้งแต่ 4:30 นะคะเตรียมความจริงของก็เตรียมไว้เป็นบางส่วนจากตอนเย็นนะคะเพื่อนเพราะบางอย่างเราก็จะทำ ไว้ก่อนล่วงหน้าไม่ได้นะคะมันจะไม่อร่อยนะคะเพื่อนนะคะ ก็ทีนี้ก็ signature นะจ๊ะต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งของเรานะคะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ก็สี่เมนูนะคะเพื่อน ก็ทำตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ตอนนี้ก็ 8 โมง 7 โมงและเสร็จ 7 โมงครึ่งนะคะเพื่อน ก็ยังต้องล้างถ้วยล้างจานนู่นนี่นั่นนะคะ เตรียมให้เสร็จนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Saminya & Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ มาเอาบุญไปทำบุญด้วยกันเนาะ เอาบุญมาฝากนะคะ อ่ะ มาชมเค้กนะคะ เค้กยายนิดนะคะ เพอร์ชินย่านะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวเพราะว่าอาหารมันเยอะเนาะ ยายนิดทำเป็นคลิปเดียวไม่ได้แยกคลิปนะคะเพื่อน ก็เลยเป็นซะอย่างนี้นะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ก็จะไป 10 โมง ไป 9 โมงครึ่งนะคะ ไปวัดนะคะ จะไปวัด 9 โมงครึ่งนะคะ นั่งรถไปนะคะ ก็ยังมีเครื่องสังฆทานอีกเนาะ เครื่องสังฆทาน อันนี้คือเครื่องสังฆทานนะคะ เพื่อนที่จะไปถวายสังฆทานนะคะ มีขนมแล้วก็มีธูปนะคะ หลอดไฟเทียนนะคะ แล้วก็ธงชาติแล้วก็ผ้าห่มนะคะเพื่อน เป็นผ้าห่มสีพระธุดงค์นะคะ เพราะพระอาจารย์เป็นพระธุดงค์ เป็นพระวัดป่านะคะ เพื่อนก็สีพระวัดป่านะคะ เป็นผ้าห่มผืนเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เทียนนะคะ หลอดไฟนะคะ ก็มาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ แม่ลูกไปวัดเอาบุญมาฝากนะคะ อันนี้คือร่วมกันซื้อกับถวายกับพี่คมคายนะคะเพื่อน เอาบุญมาฝากแม่เด้อ ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะเพื่อนๆ